โรคใบติด มักจะพบในช่วงของฤดูฝน ถ้าเราสังเกตอาการของโรคใบติด ใบจะคล้ายกับถูกน้ำร้อนลวก จะมีสีที่ซีดจางลง อาจจะเกิดขึ้นในหลายส่วนของต้นทุเรียนได้ อาจจะมีในบริเวณของโคนใบ กลางใบ หรือว่าปลายใบ อาจจะลุกลามไปจนเต็มใบได้ โรคใบติดเกิดจากเชื้อราไรซอกโทเนีย โซโลนีซึ่งเป็นเชื้อราที่อาศัยอยู่ในดิน ปรากฏอยู่ตามเศษซากของใบทุเรียนที่หล่นอยู่ในบริเวณของโคนต้น เมื่อสภาพอากาศมีความร้อนชื้น มีฝนตก หรือว่าอาจจะมีแล้งสลับกันก็ได้ จะทำให้โรคใบติดเนี่ยระบาดได้ง่ายขึ้น โดยสปอร์ของโรคเชื้อราจะกระจายแพร่ไปที่ใบ แล้วก็สร้างเส้นใยลุกลามไปยังใบทุเรียนหรือกิ่งทุเรียนที่อยู่ติดกันในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งถ้าหากเพื่อชาวสวนมีการปลูกทุเรียนที่หนาแน่นทำให้ใบทุเรียนเนี่ยติดสัมผัสกัน จะทำให้เชื้อติดกัน แล้วก็สร้างเป็นเส้นใยทำให้ใบติดกัน แล้วก็เมื่อใบทุเรียนเนี่ยร่วงหล่นแล้วก็อาจจะถูกลมพัด แล้วก็แพร่ไปยังทุเรียนต้นอื่นต่อไปได้ ซึ่งการแก้ไขในการกำจัดโรคใบติดนั้นสามารถทำได้โดยอย่างแรกครับ เพื่อชาวสวนไม่ควรปลูกทุเรียนให้ชิดกันเกินไป เพราะว่าจะทำให้ทรงพุ่มเนี่ยติดกัน แล้วก็ทำให้โรคใบติดเนี่ยระบาดและติดต่อกันได้ง่าย เมื่อเราพบลักษณะของโรคใบติด เพื่อชาวสวนก็ต้องตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคนำไปเผาทำลาย แล้วก็ไปดูพวกวัชพืชที่ในแปลงปลูก เพื่อลดความชื้นลดการสะสมใต้ทรงพุ่ม ซึ่งจะทำให้มีการสะสมของเชื้อราแล้วก็เกิดการระบาดได้ง่ายสำหรับการใช้สารป้องกันโรคใบติดนั้น เพื่อชาวสวนอาจจะใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือใช้คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม หรือฟลูไตรอะฟอนอัตรา สองร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี หรือไม่ก็แพนทิโอไฟเรตอัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือไดปิโดคอนาเซลหรือโพปีคานาโซนอัตรา สองร้อย ซีซี โดยการใช้สารในแต่ละชนิดนะครับ ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร นำไปพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วันจนกว่าโรคใบติดจะหยุดระบาด โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับโรคราของทุเรียนนั้นมีหลายชนิด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพบบริเวณใบของทุเรียน ซึ่งจะทำให้ทุเรียนเนี่ยมีลักษณะใบแห้งตายเป็นจุดหรือเป็นหย่อม หรือไม่ก็อาจจะมีสปอร์สีดำเนี่ยเกาะติดอยู่ ซึ่งถ้าเพื่อนชาวสวนพบลักษณะของใบทุเรียนที่เป็นในลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ ให้พ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราได้เลยครับ หรือว่าถ้าเพื่อนชาวสวนติดตามนวัตกรรมเกษตรห้าสองสัปดาห์ และพบว่าในช่วงฤดูกาลดังกล่าว มีฝนตก มีความชื้นสูง แล้วก็มีการเตือนว่าจะมีโรคราเกิดขึ้น เพื่อชาวสวนสามารถใช้ยาพ่นป้องกันกำจัดเชื้อราได้เลย ก่อนที่จะเกิดการระบาดของเชื้อราได้ ซึ่งจะช่วยทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยไม่เกิดการระบาดทำให้ทุเรียนเสียหายและผลทุเรียนเสียหายด้วยนะครับ